วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ พาเนเน่ไปพิพิธภัณฑ์เด็กค่ะ ก่อนไปเราก็มาแวะร้านหมูทอดไก่ทอดโอชานะคะ อยู่ตรงหัวหมาก ร้านนี้ข้าวเติมไม่อั้นนะคะ แล้วเขาก็ให้เยอะมากเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์เด็กนะคะ ช่วงเช้า 10 โมงจะไม่มีคนมานะคะ เราสามารถเข้าไปจอดรถข้างในได้ แต่ว่าในรถเนี่ยต้องมีเด็ก1คนด้วยนะคะ ไม่งั้นจะจอดไม่ได้ ทางเข้านี่ก็จะร่มรื่นมากนะคะ มีต้นไม้อยู่สองข้างทาง เราก็เตรียมบัตรประชาชน1ใบนะคะ สำหรับผู้ใหญ่1คน พาเด็กเข้าไป แจ้งเบอร์โทรกับ ที่เคาน์เตอร์นะคะ เราก็จะได้กำไลข้อมือสีส้มมาคนละอัน
เนเน่ดูดิ มีน้ำด้วย
นะคะน้องๆคนไหนอยาก
อ่ะขึ้นนี่ก่อนขึ้นนี่ก่อน เราขึ้นไปเล่นก่อน
ลองไปค้นหาความรู้นะคะ ก็สามารถแวะไปได้ที่โซนโลกทั้งสองพี่น้องค่ะและในวัน
สนามเด็กเล่นอันนี้ก็จะอยู่ด้านหน้าทางเข้านะคะ อยู่ด้านซ้ายมือ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องวาดรูปของเด็กนะคะ
ต้องให้ลงหมุดในเวลาฉุกเฉินนะคะ
ว่า
สามารถเข้าไปขอใช้บริการที่
โอเค
ห้องนี้ได้เลยนะคะ
ที่เล่นเด็กก็จะมีที่ปีนป่ายแบ่งตามช่วงอายุนะคะ เขาจะมีเขียนไว้อยู่ว่าอายุเท่าไหร่เล่นโซนไหนได้บ้างนะคะ
เดี๋ยวมาม่าลงไปรอข้างล่างนะ ลงไปเลย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ขุดกระดูกไดโนเสาร์นะคะ ให้เด็กเล่นทรายการลดความก้าวร้าวของเด็ก ตามที่นายแพทย์ประเสริฐแนะนำนะคะ ถัดมาเราก็จะพามาดูตึกข้างใน เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะมีโซนห้องสมุด ชั้น2ก็จะมีเครื่องเล่นเด็กนะคะ มีม้าโยก อันนี้ก็จะเป็นที่ปีนป่ายของเด็ก นี่ก็จะเป็นโซนของเด็กเล็กนะคะ ตั้งแต่0ถึง3ขวบ
นี่ไงห้องสมุดเป้เข้าไปดูเลยห้องสมุดข้างในสวยนะ
ด้านในห้องสมุดนะคะ ก็จะมีหนังสือเยอะแยะมากมายเลยตามช่วงอายุของเด็กแต่ละคนนะคะ แล้วก็จะมีตุ๊กตาให้เล่นด้วยนะคะ ผู้ใหญ่สามารถทำกิจกรรมกับเด็กได้ค่ะ แต่ต้องเงียบๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี พวกหนังสือนิทาน ตุ๊กตา ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ ให้เด็กได้เปิดอ่านกัน ภายในสงบเงียบมากค่ะ
นี่น้ำส้มน่ะ เปิดหน้าต่อไป นี่นี่นี่ ทำไมไข่ถึงเป็นทรงรี ไหนฟังดิ
พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 นะคะ อยู่ตรงจตุจักร จัดตั้งขึ้นตามพระราชปรารภในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีพระราชประสงค์ให้เด็กไทยได้เรียนรู้อย่างเพลิดเพลินในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์เด็ก บนพื้นที่ 7 ไร่เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2544 หลังจากเปิดดำเนินการไปแล้ว 9 ปี กรุงเทพมหานครได้ปรับปรุงพิพิธภัณฑ์เด็กให้มีรูปแบบการเรียนรู้ที่ทันสมัยภายใต้แนวคิด Learning for Young Creative Mind ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายสอดคล้องกับพัฒนาการเด็ก และศักยภาพของเด็ก
ทำอะไรคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาคิดเงินนะ ซื้อเสร็จหรือยัง เอาซื้อเองคิดเองเลยเหรอเนี่ย
โซนด้านบนชั้น 2 นะคะ เมืองสายรุ้งเหมาะกับเด็กวัย 3-6 ปี จะมีหลากหลายอาชีพให้เด็กเด็กได้เพลิดเพลิน มีขายของ ร้านทำผม ซ่อมรถ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เป็นทหาร ตำรวจ ดับเพลิง ปลูกผัก เป็นสัตวแพทย์ แล้วก็เป็นกัปตันแอร์โฮสเตสนะคะ
อ๋อ อันนี้อะไรฟักทอง นี่ใส่ชุดดับเพลิงดีกว่าเน่ ชุดดับเพลิงชุดดับเพลิงใส่หมวกก่อนค่ะ ใส่หมวกใส่หมวก โอเค รถคันนี้จะไปไหน บึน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  โอ้ตำรวจน้อย ตำรวจเน่เน่ น่ารักจริงเลย ใส่ชุดด้วย คุณหมอคะ อุ้ยอันนี้อะไรนี่ตัวอะไรอ่ะ นี่ตัวอะไร อะไรคะ อ๋อฮะโอ้ยกินอาหารกินยา อ๋อ อ้าวไป กัปตันมองไม่เห็นเลยกัปตันจะขับเครื่องบินได้ไหม เราจะไปไหนกันดี นั่งกินอยู่เอาเสิร์ฟอาหารหน่อยค่ะ ไหนคะอาหาร ตอนนี้กำลังรอเล่นน้ำใช่ไหมเน่ ตอนนี้รอทำความสะอาดอยู่นะคะพักครึ่งชั่วโมง
ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เล่นน้ำด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นอาคารยูนิลีเวอร์จะมีทั้งหมด 3 ชั้น มีประวัติความเป็นมาของยานพาหนะต่างๆ การใช้ไฟฟ้าที่ระบายสีนะคะ ดูภาพยนตร์4มิติ
อ๋อค่ะ
เมื่อทุกท่านพร้อม ออกเดินทางกันเลยนะครับ Let's go!
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ให้เด็กระบายสีนะคะ พอระบายเสร็จก็สามารถให้เจ้าหน้าที่สแกนเสร็จแล้วภาพที่เราระบายสีก็จะขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลย ส่วนชั้น2ก็จะมีห้องต่างๆ เมืองสะอาดเป็นอย่างไร การแยกขยะ ป่าในกรุงและพลังงานแห่งโลกอนาคตค่ะ
มีชื่อเล่นของเรา อ่ะบอกได้เลยแล้วไปหาเอเลยค่ะ ขยะ นะคะ ด้านในเลยได้เลยนะคะ ซ้ายมือจะเป็นมินิเกมนะคะ ขวามือจะเป็นการแยกขยะค่ะ
ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สอนให้เด็กๆแยกขยะนะคะว่าขยะมีพิษ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ควรจะใส่ถังขยะไหนบ้าง ส่วนชั้น 3 ก็จะมีการสอนการจราจรและการต่อบล็อกให้เด็กๆฝึกพัฒนาการตามจินตนาการของเด็กนะคะ
งานแห่งโลกอนาคต อุ้ยมีป่าในกรุงด้วย เดี๋ยวเราเดินออกมา โอ้ นี่นวัตกรรมกับพลังงานร้อนๆ ก็นี่พวกแผงโซลาร์เซลล์
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ให้เด็กๆรักการปลูกต้นไม้นะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น 3 นะคะ สอนการจราจรให้กับเด็กๆค่ะ หลังกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะมาอยู่ตรงตึกหน้า ตึกตรงอาคารทอตะวันนะคะ ที่ข้างล่างจะมีไดโนเสาร์อยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นตึกนี้ไปดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ข้างในก็จะมีพวกไดโนเสาร์นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง Creative Science เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ต่างๆ อุโมงค์สีนี้ก็จะสอนให้เด็กรู้ถึงความสามารถของเสียงเดินทางผ่านตัวกลางของแข็งนะคะ ด้านนอกชั้นหนึ่งก็จะมีประติมากรรมฝาผนังรูปต่างๆสวยงามมากเลย ด้านในก็จะมีพวกปลาฉลามนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะมีพวกไดโนเสาร์ อันนี้ก็จะเป็น 3 ชั้นของตึกอาคารทอตะวันค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์กัน ว้าว เข้ามาในลิฟต์แล้ว
ประตูลิฟต์กำลังปิดค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ชั้น 3 แล้วค่ะ จะมีห้อง Wonder Building นะคะ แล้วก็ห้องเล่นบทบาทสมมุติของเด็กค่ะ ห้อง Wonder Building ก็จะเป็นห้องที่มีต่อบล็อกตามจินตนาการของเด็กนะคะ ห้องชั้น 2 ก็จะเป็นห้อง Our Friends ห้องเอเชียนเพื่อนบ้านของเรานะคะ ประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มเอเชียนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 11 ประเทศมีบรูไน พม่า กัมพูชา ลาว อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตนะคะ เดินถัดมาเราก็จะมาถึงห้อง Incredible Me นะคะ เกี่ยวกับอัศจรรย์ตัวฉันเอง ร่างกายของเรามือสองข้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง ด้านหน้าก็จะมีให้ต่อบล็อกของเด็กค่ะ แล้วก็จะมีสอนว่าสมองส่วนประกอบของสมองมีอะไรบ้าง สมองส่วนหน้าสมองส่วนหลังเป็นอย่างไร ก็มีบรรยายสอนนะคะ